สวัสดีครับ กับผมนาย Jaturawit Pansang นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ Section 4 ครับ วันนี้กับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการสำรวจตลาดด้วย 6W1H และการปรับ BMC รูปแบบใหม่และรูปแบบเก่าครับ ธุรกิจของผมนะครับก็คือกาแฟคีรีวงครับ สรุปข้อมูล WH question จากผู้ตอบแบบสอบถาม Who ใครซื้อ มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ วัยรุ่นเพศชายอายุ 18-35 ปี อาศัยอยู่จังหวัดสงขลา มีรายได้ระดับกลาง วัยรุ่นเพศหญิงอายุ 18-30 ปี อาศัยอยู่จังหวัดยะลา มีรายได้ระดับปานกลาง วัยรุ่นเพศชายอายุ 18-40 ปี อาศัยอยู่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีรายได้ระดับปานกลาง What ซื้ออะไร มีตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ชอบดื่มกาแฟไม่หวาน มีคุณภาพสูง มีสถานที่ถ่ายรูป ดื่มกาแฟที่นอนหลับง่าย คุณภาพดี ราคาถูก ไม่ดื่มกาแฟ ชอบบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ถ่ายรูป Why ซื้อทำไม ดื่มกาแฟทุกวัน เพราะดื่มจนติดนิสัย ซื้อกาแฟที่ออกฤทธิ์ไม่แรง เพราะปกติเป็นคนนอนหลับยาก ต้องการสถานที่เที่ยวใหม่ๆ บรรยากาศของธรรมชาติ Who ใครมีอิทธิพล ตนเองเพราะอยู่ที่รสชาติกาแฟ ตนเองเพราะเป็นผู้ที่ดื่มเอง ครอบครัวเพราะการไปต่างจังหวัดต้องไปกับครอบครัว ผู้ร่วมทริปเพราะมีส่วนในการตัดสินใจไป When ซื้อเมื่อไหร่ เมื่ออยากไปเที่ยวสถานที่ใหม่ วันหยุดเทศกาลต่างๆ Where ซื้อที่ไหน ร้านกาแฟที่หมู่บ้านคีรีวง จุดเช็คอิน หมู่บ้านคีรีวง จังหวัดนครศรีธรรมราช How ซื้ออย่างไร ตัดสินใจจากความสะดวกสบายในการเดินทางไป และรีวิวจากผู้ที่เคยไปชิมรสชาติ ตัดสินใจจากคนที่รีวิวครั้งก่อนๆ ตัดสินใจจากความสวยงามและสถานที่ถ่ายรูปของแหล่งท่องเที่ยว สรุปข้อมูล WH question จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้ง 8 ฉบับได้ดังนี้ครับ Who วัยรุ่นเพศชาย หญิงอายุ 18-40 ปี อาศัยอยู่ภาคใต้ มีรายได้ระดับกลาง What กาแฟที่มีคุณภาพ สารสกัดจากธรรมชาติ ราคาย่อมเยา และสถานที่มีจุดถ่ายรูปมีความสะอาด Why ชอบดื่มกาแฟที่มีรสชาติดี ต้องการถ่ายรูป ต้องการสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติใหม่ๆ Who ใครมีอิทธิพล ตนเองและผู้ที่รีวิว เพราะมีอิทธิพลในการตัดสินใจจากปัจจัยต่างๆ When วันหยุดต่างๆ Where ร้านกาแฟหมู่บ้านคีรีวง จังหวัดนครศรีธรรมราช How ตัดสินใจจากรสชาติกาแฟ ความสะดวกสบายของสถานที่ มีจุดถ่ายรูปและการรีวิวจากบุคคลอื่น การสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมายนะครับ นี่ก็คือรายชื่อนะครับ จะมีคนในคณะจำนวน 6 คนครับ แล้วก็คนต่างคณะจำนวน 2 คนครับ ความแตกต่างระหว่าง BMC ฉบับใหม่และเก่านะครับ กลุ่มลูกค้าฉบับเก่าจะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานช่วงอายุ 20-60 ปีนะครับ แล้วก็เป็นคนกลุ่มรักกาแฟ รักธรรมชาติ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนหมู่บ้านคีรีวง ผู้สนับสนุนชุมชนสินค้าโอท็อป แล้วก็ผมได้ปรับใหม่เป็นกลุ่มวัยรุ่นช่วงอายุ 18-40 ปี แล้วก็ได้ตัดในส่วนของผู้สนับสนุนชุมชนสินค้าโอท็อปครับ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะครับ ผมได้ตัดของเก่าไปก็คือผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่มีเรื่องเล่า แล้วก็ของฝากที่มีเอกลักษณ์สะท้อนวัฒนธรรมคีรีวง แล้วก็ได้เพิ่มใหม่เป็นคุณภาพกาแฟสูง มีคุณภาพได้มาตรฐาน ปลอดสารเคมี สกัดจากธรรมชาติ มีสถานที่ถ่ายรูปเช็คอิน ผลิตภัณฑ์จากชุมชน ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะครับ ของเก่าได้ตัดในส่วนของงานแสดงสินค้าโอท็อปแล้วก็วิทยุกระจายเสียงครับ แล้วก็ของใหม่จะเป็นร้านกาแฟหมู่บ้านคีรีวง เฟซบุ๊กเพจ TikTok Channel ครับ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ของเก่าได้ตัดในส่วนของประชาสัมพันธ์ผ่านคลื่นวิทยุกระจายเสียง และของใหม่ได้เพิ่มเป็นประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook Page และก็ TikTok Page ครับ แหล่งที่มาของรายได้นะครับ ก็คงเดิมครับ กิจกรรมหลักนะครับ ได้เพิ่มในส่วนของใหม่มาก็คือศึกษาและเรียนรู้สถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนครับ ทรัพยากรหลักนะครับ ก็ได้เพิ่มในส่วนของทีมชาวบ้านที่พัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวและสร้างจุดเช็คอินครับ พันธมิตรก็ได้เพิ่มในส่วนของชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวและทำจุดถ่ายรูป โครงสร้างต้นทุนได้เพิ่มในส่วนของค่าทำจุดเช็คอินสถานที่ถ่ายรูป ที่มาของการปรับ BMC ฉบับใหม่ให้สอดคล้องกับผลวิเคราะห์ WH question นะครับ สรุปได้ดังนี้ครับ การปรับ BMC ฉบับใหม่ข้างต้นปรับตามผลวิเคราะห์จากกลุ่มสำรวจกล่าวคือปรับตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่ได้สำรวจ เพื่อให้ธุรกิจมีความครอบคลุมมากขึ้นทำให้ลูกค้าสามารถได้รับสินค้าตามที่ต้องการ โดยจะได้กาแฟที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน รสชาติดี อีกทั้งยังมีจุดถ่ายรูปและจุดเช็คอิน มีความสะอาดของสถานที่ บรรยากาศของธรรมชาติที่สวยงาม มีราคาที่ย่อมเยาและสามารถเข้าถึงได้อีกด้วย สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ